สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาดูบ้านใต้ดิน
บ้านติดดิน
บ้านติดดิน
ไปดูกันเลยครับ
แล้วก็
ลงไปที่ น้ำ แม่น้ำ
มันต้องวิ่งอ้อมไป
แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงติดลาว
สวยอยู่มันมีนกกระมิ้นอยู่ แล้วมีลีด้วย โอ้มัน โอ้ ข้างบนอยู่ตรงนั้น
ดูบรรยากาศครับ บ้านติดดิน
ไป ทางไหน
ไป
ดู โอ้ย มันก็ตกลงตรงนี้
ฝนกำลังจะตก อุ้ยทางนู้นตกแล้ว
ทางนั้น บรรยากาศดีมากหนีแล้วผี
ได้เวลากลับแล้วฝนจะตกแล้ว โอ้ดอกหญ้าสวยงามมาก รอกล้องด้วย รอด้วย รอด้วย สุ่มไก่น้อย กุ๊ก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  ควายธนู บ้านติดดินครับที่บ้านติดดิน เรามาดูนายแบบกันครับ มีนกครับมีนกมาด้วย บรรยากาศสวยงามมากครับบ้านติดดินที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย พี่เต๋าสมชายก็มาครับ ฟังเสียงสายน้ำไหลครับ นี่ภูเขาจำลอง เป็นรูปหัวใจ หัวใจวับวับ เสียงฟ้ามาแล้ว ที่เชียงคานนะครับที่เชียงคาน บ้านติดดินที่อำเภอเชียงคาน โอ้โห พายุลูกใหญ่มาแล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตานลมไว้ มันจะไปตกไหนครับจะไปตกไหนกัน บรรยากาศสวยงามมากครับ อุ้ยเป็นโดมที่เหมือนเรือสวยงามมาก เรือลอยได้ โอ้โห มันคืออะไร มันคืออะไร ทำไมมืดมิด <laughs> มหาเมฆมาบุกแล้ว หวาดเสียวอีดีหวาดเสียวหวาดเสียว เสียงตายนะครับนี่ เสียงตาย
พี่ด่ามัน
อ้าว มันมาถึงแล้ว แสงอะไรวับวับอยู่ข้างบนน้ำแสงวับวับ โอ้ย มีนกอยู่กลางน้ำเลยครับ โอ้ย มองไม่เห็นแล้วมัว กล้องมัวมากเลยครับ มองไม่เห็นนก <laughs> ว่าจะมองให้เห็นนก เอามาเสิร์ฟเหรอ
น่ากินไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
บอกเลยอันนี้เปรี้ยวมาก
เด็กเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟ อุ้ย
เปรี้ยวแบบเต็มสิบ
ใส่อะไรมาเนี่ย เรียบร้อยครับน้ำ ขอบคุณครับที่ตามรับชมรับฟังสวัสดีครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับฝนกำลังจะตกแล้ว